เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก พันเอก สุรพงษ์ ยอดอินทร์ รองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม ให้การต้อนรับ พลตรี แทนัมโก ผู้อำนวยการฝ่ายกำลังพล กองทัพสาธารณรัฐเกาหลี เป็นประธานในพิธีมอบบ้านใหม่ ให้กับพลทหารทวี จันทราบุตร อายุ เก้าสิบเอ็ด ปี ทหารผ่านศึกสงครามเกาหลีผลัดที่ หนึ่ง ตามโครงการสร้างหรือซ่อมแซมบ้านให้กับทหารผ่านศึกไทยในสงครามเกาหลีผู้ยากไร้
예, 오늘 사 회를 보게 된 대한민국 육군 인사사령
เพื่อตอบแทนทหารไทย
หน้าที่เป็นพิธีกรหลักในวันนี้ค่ะ
ที่อุทิศตนและเสียสละเพื่อเสรีภาพของประชาชนชาวเกาหลี
제가 어제 일찍 와서 행 사장을 준 비하 는데
ปรบมือดังๆอีกครั้งค่ะ
และเพื่อกระชับความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น
จะขอนำทุกท่านเข้าสู่พิธีการ
ณบ้านเลขที่หนึ่งร้อยสามสิบเก้าหมู่สิบสี่
มอบบ้านให้กับพล
บ้านหนองไผ่ตำบลศิลาอำเภอเมือง
신축 한 개 동 구십이 제곱 미터
จังหวัดขอนแก่น
콘크리 트 라벤 구 조 에스엠 블 록 거실, 주방,
โดยสงครามเกาหลีนั้นเกิดขึ้นเมื่อวันที่ยี่สิบสี่มิถุนายนสองพันสี่
발코니 현관이 되겠습 니다.
ค่ะด้านนอกค่ะเป็นเงินโกเกาหลีก็
ร้อยเก้าสิบสาม กองกำลังเกาหลีเหนือ
구월 십오 일
ได้เปิดสมรภูมิรบเกาหลีใต้ ซึ่งไทยเป็นประเทศแรกที่ตอบรับคำขอขององค์การสหประชาชาติ เข้าร่วมกองกำลังชาติพันธมิตร
큰 박수 부탁드리겠습 니다.
จำนวน ยี่สิบสอง ประเทศ จนกระทั่งสงครามยุติลงด้วยการเจรจา กองกำลังชาติพันธมิตรได้รับชัยชนะ ในการนั้นกองทัพทหารไทยได้รับการยกย่องและให้สมญานามว่ากองพันพยัคฆ์น้อย หรือ Little Tiger หมายถึงนักรบร่างเล็กที่เต็มไปด้วยเขี้ยวเล็บที่แหลมคมและหัวใจที่ห้าวหาญ ซึ่งสงครามในครั้งนั้น ประเทศไทยได้ส่งทหารเข้าร่วมรบกว่า หกพันสองร้อย นาย โดยมีทหารที่เสียชีวิตในสมรภูมิทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสามสิบหก นาย นับเป็นความยิ่งใหญ่ของทหารไทยที่มีความเสียสละและช่วยเหลือประเทศ ควรได้รับการยกย่องเชิดชูอย่างสูงยิ่ง ทีมงานประชาสัมพันธ์ มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม รายงาน